ได้
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับมื้อนี้
กองยาวและ ก็
นะครับมี
ฝากไว้นะครับ
เอ่อน้องๆจากโรงเรียน
เห็นพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมชม
เอียงบุอยู่นี่ละหัวหิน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 นี่ละ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ครับฝากด้วยครับวัดโนนงิ้วแล้วก็โรงเรียนผู้หญิงพิทยาคม
เออเพิ่นสิมา เออโรงเรียนหัวหินวิทยาคมเออโอ้
ค่ะและก่อนที่จะ พ่อแม่พี่น้องนะคะจะได้รับชมคณะหมอลำระดับต้นๆของประเทศ
ใช่ครับ
เกิดเรื่องแล้วครับเพิ่นสิเฮ็ดจังใดระหว่างการเสียบสายแจ็ค
เวทีระดับต้นๆของประเทศนะคะในวันนี้ทาง
เอ่อ มือเบสมือพิณมือกีตาร์ไอ้นี่ละ
วัดโนนงิ้ว โดยการนำของท่านพระครูปลัดอรสิทธิอริยเมธีเจ้าอาวาสวัดบ้านโนนงิ้วนะคะที่ท่านได้ให้ความเมตตาอนุเคราะห์นะคะได้เปิดโอกาสให้ลูกๆและหลานในชุมชนแล้วก็ลูกๆนักเรียนนะคะได้ขึ้นเวทีระดับประเทศในวันนี้
ว่าพี่น้องสุดยอดเลย โอ้ทางพุ่นเป็น ระนาดอีสานครับ บ้านเฮาเอิ้นโปงลาง
ต่อสายตาพ่อแม่พี่น้องไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีแล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทาง
ระนาดอีสานบ้านเฮาเอิ้นโปงลาง บ้านผมนี่แหล้ว
ไลฟ์สดก็มีนะครับผมมี
ไลฟ์สดทางแฟนเพจ
เออหมอนี่คือเท่นะวะ
ช่วงนี้ถ้าซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาด้านในนะครับเพราะว่าหาจับจองที่นั่งในตอนนี้ก็
โอ้เท่เท่ เอฟซีครับ เอฟซี
อย่างที่เรามองเห็นก็เยอะพอสมควรแล้วตอนนี้เราให้ลูกๆของเราเช็ค
เออ
บล็อกสักครู่นะครับฉะนั้นก็ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านนอกก็เรียนเชิญเข้ามาด้านในครับ
งานใหญ่ครับงานใหญ่ครับ งานใหญ่ครับมื้อนี้งานใหญ่สุดยอดแฮงอันนี้มือเอ้ยดูแลดูแลด้วยดูแลด้วย
ในช่วงนี้เราก็รอดูว่าบุตรหลานของพวกเราครับดูว่า
มือโหดครับ โอ้ย เรียนมาก็ใส่นะแม่
บุตรหลานของท่านมีความสามารถ
โอ้ ย
ด้านทาง
เรียนมาก็ใส่นะแม่
ทางด้านร้องเพลงทางด้านตีกลองแล้วก็
เรียนใส่ก่อนสารคาม
ทางด้านรำครับฉะนั้นก็
เออกาฬสินธุ์ติ
บางคนอาจจะจำบุตรหลานของท่านไม่ได้เพราะว่า
เรียนมาก็ใส่นะแม่เนาะ
ขึ้นเวทีใหญ่มากเพราะว่าผ่านพิธีกรยังตื่นเต้นตอนนี้หัวใจผมยังเต้นตื่นเต้นมากว่า
ตื่นเต้นมาก โอ้โหสมองความดันแบบ
ครับ
ไป
ชัด
ความดันชันฉะนั้นก็ตื่นเต้นฉะนั้นก็
ไหนทั้งตื่นทั้งเต้น ตื่นแล้วก็เต้น โอ้
คนที่อยู่ด้านนอกครับที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็สามารถเข้ามาด้านในได้เลยนะครับตอนนี้
บ้านมาโทรศัพท์ผู้ใดน่ะ อ๋อ นึกว่าเป็นอาจารย์เหลี่ยมออกโทรศัพท์ไหมโอ้ยเนาะตกใจหมด
นะคะได้ซื้อบัตรแล้วก็ได้เข้ามานะคะ
แฮปปี้แฮปปี้อยู่ไหนครับมือพิณ มา check sound ครับมือพิณคุณแฮปปี้นะครับ
เออโอ้คือดีเลยวะ ไปแล้วดูแลน้องๆดูแลน้องๆเอาซอยกันครับคนละยี่สิบใหม่แปดสิบมือครับจังกี่หลายจังกี่แล้วไว้
คือสิหลายใหม่หลาย
เอาหลายใหม่หลายมือเอาจังแล้วไว้เนาะ
รอสักครู่ครับช่วงนี้ก็ให้กองยาวได้เช็คขนของขึ้นมาด้านบนเวทีครับอย่างที่เราเรียนบอกก็คือ
เอาเซ็กสาวครับไม่ห่างมาเสน่ห์ครับผม
หนึ่ง เวทีเป็นเวทีที่ใหญ่ของลูกๆทุกคน
เซ็กสาวไม่ห่างมาเสน่ห์ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนตื่นเต้นไม่ใช่น้อยเพราะว่าเป็นเวทีที่
อันเซ็กสาวมาหาไม่ห่างมาเสน่ห์ครับ
น้อยนักไม่หนาคนที่มาโชว์ความสามารถ
ไม่ห่างมาเสน่ห์ครับ
ข้างบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็มีท่านก็เป็นที่
เอ้ย คมครูอีกแล้วไอ้คมครู
เอ่อตื่นเต้นครับผมพูดพูดผิดพูดถูกนะครับตื่นเต้นมาก
โอ้ไอ้คมครู
เพราะว่า
นะครับ
ผมหาปวดโศกไปต้องไปกินยอดยาด้วยเศร้าหักแอกออกเศร้าเลย
ถ้า ดู จะมี สักกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ขึ้นเวที
ครับผม
อ่าสุดยอดสุดยอดครับ
หมอลำในฐานะที่เราไม่ใช่ศิลปินเราไม่ใช่หมอลำ
เออ
ใช่
มือ
เออ
ครับ
อาชีพแต่เราได้มีโอกาสขึ้นเวที
มีหอดเฮียนครับเฮียนน้อย
อันทรงเกียรติทรงคุณค่า
ใช
สุดย่อดเลย
สวยงามระดับประเทศขนาดนี้นะคะก็
โอ้เมืองในอาจารย์เห็นว่าน้องๆรุ่นนอกรุ่น
แต่ผมเอ็นดูเขา
ภาค
หลังเขา
มากครับใช่ครับ
ภูมิใจ ภาคภูมิใจกับลูกหลานชาวบ้านในชุมชนไม่ว่าจะเป็นบ้านโนนงิ้วนะคะบ้าน
เป็นนักดนตรี กำลังขึ้น อันเช็คเช้าไม่ห่างมาเสน่ห์นะครับอาจารย์
หินคนในชุมชน
ถาม อำเภอก็ว่ามา
ครับ
อำเภอหนองหงส์เลยนะคะ
ติวดิ
เราเชื่อว่า
ที่
เอาอันนั้นตรึงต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 ึง
ต่างอำเภอก็มาต่างจังหวัดก็มาที่เป็นแฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็น่าจะมาเยอะมากเพราะว่าเรามาก็
โอ้แก้วแก้ว
อย่างที่เราบอกก็เป็นเวทีที่ใหญ่แล้วก็ลูกๆของเรา ก็ได้มีโอกาสโชว์ด้านบนเวทีเพราะว่าลูกเราไม่ได้ขึ้นเวทีขนาดนี้ไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้ให้โอกาสสามารถได้โชว์ความสามารถได้บนเวที
เออโอ้สุดยอดครับ อาจารย์มอดสองแรงครับ อาจารย์ อาจารย์มอดสองแรงครับวันนี้
ที่ใหญ่ที่ยังใหญ่กว่าเดิมที่เราเคยได้
เฮ็ดซาวให้วงแล้วก็มาทำซาวให้น้องๆต่อนะครับอาจารย์มอด
ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านครับที่ ให้โอกาสลูกๆบุตรหลานของเราโรงเรียนห้วยหินวิทยาคมแล้วก็บุตรหลานที่อยู่ในชุมชนในหมู่บ้านที่มีเวทีได้แสดงออกของ พวกเราครับสามารถติดต่อ ให้ไปเล่นงานได้นะครับทั้งกลองยาวทั้งโปงลางก็สามารถติดต่อทางวัดโนนงิ้วก็ได้เลยหรือว่าจะติดต่อที่โรงเรียนห้วยหินวิทยาคมก็สามารถติดต่อได้ครับ
<laughs> มือสาบวะมือสาบวะ อันนี้ อันนี้กวางหาง กวางกวางน้อยโอ้ยบอกว่าท่าน กวางหัวเนี่ยกวางหัวนี่กวางหาง จะไปท่วงเขาแห้งนะจ้าไปท่วงก็เนาะ เขาโดดซับเจ้ายากอีกเลยเขาโดดซับ พ้นพ้น โอ้หมอนี่เท่อีหลีวะ มีหอดหมอลำครับพี่น้อง สื่อนี่ละศิลป คันบ่สืบทอดไว้สืบทอดแค่แนวกับบ่ฮู้จักว่าแนวสิทอดมันเป็นจังได๋ต่อไปนะครับพี่น้องเนาะ
ไปย่อยเป็นทุกทุกหันเลยครับ
<laughs> เอามาฟังดันกำไฟครับ เสียงระนาด บ้านเฮาเอิ้นระนาดโอ้บ่แม่นระนาดอีสานครับ โปงลาง โอ้ยบ่ได้เล่นนำเล่นผู้เดียวก็ได้ครับ โอ้อาจารย์มอนนี่ต้องได้สองแรงนี่เนาะ
เบิกก็พออะไรมาครับ
เบิกพุ่นพุ่นครับผู้นั่งอยู่พุ่นครับ กล้าเอาบ่ เอา อันนี้แล้วนั่นแหละครับพี่น้องครับเออบ่แม่น โปงลางครับ มันเฮ็ดจากไม้หยังคือโปงลางนี่ ฮู้บ่ฮู้บ่
ไม่เห็นครับ
โอ้ยเนาะโอ้ยบุญไปเลยนี่บุญ ฮะ นี่เพิ่นเฮ็ดจากไม้อันหยังบ่บ่ฮู้จักคือกัน
เดี๋ยวถามคุณโจเอา ไม่ชิงไม่ประดูไม่
โอ้ไม้ประดูครับโอ้นี่นี่พี่น้องความรู้ความรู้ด้านดนตรีครับ คนบ้านเฮาคือแต่งได้เนาะคือคือเอาไม้มาเฮ็ดดนตรีได้ซะเด้เพิ่นคือเก่งเห็นบ่ แคนกับบวชพร้อมเนี่ยโอ้สุดยอดเลยว่ะ โอ้มือบอดเรา สุดยอดเลย
อนุญาตสักครู่นะช่วงนี้ขออนุญาตโปงลาง check sound สักครู่ครับตอนนี้กลองยาวพร้อมแล้วก็ อนุญาตให้ โปงลางได้ check sound สักครู่นะครับเพราะว่าเราจะก็แสดงต่อเนื่อง
เช่นเดียวกัน
ใช่ครับฉะนั้นก็ ท่านผู้ชมท่านอยู่ด้านล่างก็จับจองที่นั่งเลยนะครับ
ค่ะ
ใครที่ยังอยู่ด้านนอกก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ
ค่ะคุณครูสวัยค่ะซึ่งขออนุญาตบอกที่มาที่ไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวงกลองยาวแล้วก็วงโปงลางนะคะทั้งวงกลองยาวและวงโปงลางเราได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความเมตตาจากท่านพระครูปลัดอรศรีอริยเมธีนะคะที่ท่านได้เล็งเห็นนะคะถึงความสำคัญไม่ว่าจะเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีกลองยาวโปงลางแล้วก็อยากให้ลูกๆหลานๆที่อยู่ในชุมชนของเรานะคะได้มีความสามารถทักษะที่ติดตัวลูกๆหลานๆนะคะเลย
ครับ
ตะมวนเนาะพี่น้องครับ
ก่อตั้งก่อเกิดเป็นวงกลองยาวแล้วก็วงโปงลางนะคะ
ครับผมก็
เกิดขึ้น
มีเวทีให้ลูกๆบุตรหลานของพวกเราได้โชว์ความสามารถ
สุดยอดครับสุดยอด
ไล่สดบ่อยแล้วครับพี่น้องไล่สดบ่อยครับว่าแม่นนี่ก็ซื้อครับเน็ตบ่ดี
<laughs>
โหลดคลิปตั้งวันเท่าปานนี้ครับผมตั้งแต่ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไปรีบตัวให้ เอาพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องบาสและเพื่อน Official ครับพอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้เข้ามาเมือง
ที่ติดตามตองลำเพื่อน
นะ
Official ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ
เออเอาเอาครับพอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้สำหรับสวัสดีครับ